สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mini minji นะคะ วันนี้เราก็จะมีคำศัพท์นะคะ ทั้ง สิบสี่ คำศัพท์มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ในคำศัพท์ภาษาจีน มีดังต่อไปนี้นะคะ งั้นเราไปชมกันเลย你好แปลว่าสวัสดี 谢谢แปลว่าขอบคุณ 谁呀แปลว่าใคร 名字แปลว่าชื่อ 你แปลว่าคุณหรือเธอ 我แปลว่าฉันหรือผม 很แปลว่ามาก 可以แปลว่าสามารถหรือได้ 知道แปลว่ารับทราบ 好แปลว่าดี没有แปลว่าไม่มี 一点แปลว่านิดหน่อยหรือเล็กน้อย 几点แปลว่ากี่โมง 到了แปลว่าถึงแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มี สิบสี่ คำศัพท์นะคะ ที่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง Mini minji ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ